สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ผู้อ่านก็ตั้งใจมาทำคลิปนะคะ การทำนายทายทักดวงผ่านไพ่นะคะ ยิปซีล่วงหน้านะคะของครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ เบื้องต้นต้องขออภัยที่เสียงผู้อ่านอาจจะแบบแหบหรือว่าติดๆขัดๆบ้าง เพราะว่าจนราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็รู้สึกจะเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ แต่ผู้อ่านก็อยากจะบอกว่า นะคะ ด้วยความที่ความเชื่อเนาะที่ผู้อ่านมีนะคะว่าทุกคนเรานะคะ เวลาที่เราเกิดมา เรามักจะเกิดมาพร้อมกับสัตว์ตัวหนึ่ง นะคะที่เขาถูกระบุว่าเป็นนักษัตริย์นะคะ แล้วก็เรามักจะเกิดหรือเรามักจะเกิดมาพร้อมกับดวงดาวดวงหนึ่งที่ทอประกายทอแสง นะที่จะบ่งบอกถึงลัคนาของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมเวลาที่มีช่วงของดวงดาวแต่ละดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายนะถอยหลังหรือพักหรืออะไรไว้ก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบบเปลี่ยนแปลงในช่วง2ปี1ปีข้างหน้า1ปีครึ่ง2ปีที่เขาพูดกันนะรู้ไหมว่าชีวิตของเราอ่ะมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เราอ่ะจะต้องรู้จักสังเกตตัวเราว่าช่วงเวลาที่เขาพูดถึงแบบเนี้ย เวลาที่มีดาวเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย เราอย่ามองว่าวันนี้ไม่เห็นจะเปลี่ยนให้เราดูว่าช่วงจังหวะของเราปีนี้มันอะไรเปลี่ยนไปบ้าง นะความคิดไอเดียการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายตัวเอง นะคะการเปลี่ยนไอเดียความคิดไม่ทั้ง passion เป้าหมายใหม่ๆ destination อะไรของเราใหม่ๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าไพ่เนี้ยที่ผู้อ่านกำลังจะบอกว่า หลังจากครึ่งปีแรกอะผ่านไปแล้วอะ ครึ่งปีหลังน่ะจะเป็นอย่างไรนะคะมันจะต่อเนื่องหรือมันจะตัดทอนกันเลยจนแบบหน้ามือหลังมือ นะคะผู้อ่านค่อนข้างมีความเชื่อด้านนี้มาก แต่นี่คือเจ็บคอนะคะ ใบแรกเลยคือไพ่ไฮโรแฟนต์ คือเป็นไพ่พระสังฆราชเลยเป็นไพ่ของปู่พิฆเนศนะคะปู่ฤาษีปู่ท้าวมหาพรหมนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะปู่ คือที่ทุกท่านได้มองเห็น ว่าจะเป็นท่านใดที่เพื่อนๆนับถือศรัทธาเลื่อมใส นะมีความเชื่ออย่างมั่น คือเขามาเพื่อจะบอกว่า ชาวราศีมีนลัคนามีน ปู่ท่านจ้องอยู่ ท่านกำลังจะให้ สิ่งดีๆกับชาวราศีมีนลัคนามีน นี่อะไรคะ คิงทับตัว ราชาเหรียญทับตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้เงินก้อนมหาศาล กับชาวราศีมีนลัคนามีน เงินจากลอตเตอรี่ ไม่ว่าเงินจาก ลูกหนี้ เงินจากบ้านจากทรัพย์สิน เงินจาก ธนาคารเครดิตดี เงินจากธุรกิจการงาน เงินจาก การลงทุน ธุรกิจการขยับขยาย เงินมันมาหมดเลย แล้วเงินทับตัวทับตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้เป็นอะไรที่คุณเหนื่อยที่คุณจะต้องหามา แต่มันกลับกลายเป็นอะไรที่ง่ายๆที่คุณจะได้มาต่างหาก นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะราชาเหรียญน่ะไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ คุณไม่ต้องเหนื่อย ถ้าราชาเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ตัวตนของคุณและถูกทับตัวด้วยไพ่ไฮโรแฟนต์ ผู้อ่านยังบอกเลยว่าตัวคุณเองน่ะปรารถนาที่จะได้เงิน คือเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้ว แล้วก็ปรารถนาที่จะได้เงิน แล้วก็ไปไหนก็ไปขอพร แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ตัวเองได้โชคได้ลาภ ขอตัวเองได้เงินได้ทอง ขอตัวเองได้มีเงินก้อน มีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชู ผู้อ่านยังคิดแบบนั้น แต่เผอิญ นะคะ ราชาเหรียญทับตัวนั่นหมายความว่าจะมีคนเอาเงินมาให้ ไม่ว่าคุณไปทำอะไรไปเซ็นสัญญาไปค้าขายไปทำธุรกิจไปลงทุน จะมีคนเอาเงินมาให้ อุ๊ย10เหรียญเห็นไหมคะ ผู้อ่านตั้งใจจะขยายแล้วนะว่าจริงไหม นี่คือการันตีแล้ว 100% แล้ว คือจะมีคนเอาเงินมาให้ ไม่ว่าจะจากคนรักจากแดนไกล จากงาน จากความสำเร็จ จากโปรเจกต์ที่คุณทำ จากสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรง จากสิ่งที่คุณแม้กระทั่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยค่ะ มาอีกรอบเห็นไหมตำแหน่งที่7 คือทุกอย่างถูกแก้ปัญหาด้วยเงิน เงินเท่านั้นที่จะ knock everything เงินเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้ชาวราศีมีนได้ ชาวราศีมีนเกิดมาเพื่อเงิน อย่างอื่นฉันไม่สน ธุรกิจฉันก็ต้องเป็นเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวฉันก็ต้องเป็นเงิน ใช่ หน้าฉันก็ต้องเป็นเงิน นะ เพราะว่าคุณมองว่าปัจจัยที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณที่ดีที่สุดคือเงินเท่านั้น ซึ่งจะไม่เหมือนกับราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีอะไรที่เขามองว่า เอ้ย ความสำเร็จความมั่งคั่ง ความสำเร็จคือการงาน คือเราจะมีความสุขกับการทำงานที่ดี เราจะมีความสุขกับคนรัก เราจะหาความสำเร็จเอง แต่พอมาราศีมีน คุณมองว่า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเป็นเงินอะไรแล้วแต่ การเงินที่ได้มาอย่างง่ายๆ การเงินที่ได้มาจากคนรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากดวงจากโชคจากลาภจากอะไร คือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ส่วนความสำเร็จกับเงินนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องหาอยู่แล้ว นั่นจะมีความคิดต่างกัน เนี่ย10เหรียญมาขนาดนี้ The Chariot เห็นไหมคะ มีคนนำเงินมาให้ มีคนควบม้านำเงินมาให้ 1นารีก็จะมีผู้ชายอุปถัมภ์ ผู้ชายก็จะมีนารีอุปถัมภ์คุณเกิดมาเพื่อมีคนค้ำจุนอุปถัมภ์ดูแลแบบอย่างดีไม่ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะเอ่ยปากทำอะไรอยากได้อะไรบอกจ่ายอยากได้ให้ เพราะคนที่เขาเปย์คุณน่ะ เขาอยู่ในจุดที่เขามีพร้อมแล้ว เห็นไหม <coughs> พูดมาปุ๊บยังไม่ทันได้เข้าเรื่องงานเลยเงินมาก่อนหน้าแล้ว อีกสักใบ5เหรียญ รายจ่ายคุณเยอะนะชาวราศีมีน ซ้ายขวาหน้าหลังรายจ่ายรออยู่เยอะเลยทั้งความมั่งคั่งก็อยากได้รายจ่ายที่มีก็อยากมีซื้อของโน่นนี่นั่นรายจ่ายค่าโน่นค่านี้ก็เยอะแต่นี่ค่ะมีคนเข้ามาให้ ขี่รถมาให้ด้วย โอนมาให้ด้วยนี่เลยเพราะอะไรคะ The Chariot นั่งรถมาให้โอนมาให้ นะคะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ธรรมดา นะคะทุกอย่าง อยากกินอะไร ไม่มีเวลาไปหาไม่มีเวลาพาไปกินโอนเงินให้ นะคะเพื่อนๆ นี่ไง มีคน support อยู่ข้างหลัง อีกสักใบ เนี่ยคนนี้เป็นคนที่มีงานที่เขามีความมั่นคง เป็นคนที่ทำงานระดับใหญ่ๆเป็นคนที่ทำงานระดับใหญ่ๆเป็นคนที่เขาไม่ต้องลำบากในเรื่องของการหาเงินแล้วเป็นคนที่ เขามีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินที่เขามีอยู่แล้วและก็มีเงินเล็กเงินน้อยเงินนั่นเงินนี่เข้ามาหาเขาตลอดเวลาเด็กถือถ้วย เป็นคนที่มีเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้เขาได้จับเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้แหละค่ะที่เขาหามาได้แบบง่ายๆนี่แหละเขาถึงให้ชาวราศีมีนลัคนามีน มาหมดเลยชาวราศีมีน พอมาตำแหน่งที่3ความมุ่งหวังความปรารถนาชาวราศีมีนเป็นคนที่ไม่ค่อยสมหวังในความรักนะ มีนะมีความรักเข้ามาตลอดแต่ความรักก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขกับคู่ครองของตัวเอง ต้องอย่าลืมนะคะว่า ดูดวงมันดูดวงแบบโดยรวมเนาะก็ให้เพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมากนะคะบางคนเนี่ยมีคนรักที่อายุแก่กว่าผู้หญิงอาจจะแก่กว่าผู้ชายอาจจะอายุน้อยกว่านะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีความสุขกับคู่ครองของตัวเอง มักจะมีคนอื่นหยิบยื่นความสุขมาให้คุณทำให้คุณต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิต มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตแต่เผอิญคนที่เขามาหยิบยื่นให้เราทำไมรู้สึกว่า คนคนนั้นเหมือนให้โอกาสและตอบโจทย์กับชีวิตของเราจังเลยเห็นไหมคะ คุณมองว่าความรักของคุณที่มีอยู่ต่อหน้าเนี่ยคือมันไม่ได้มีความสุข แต่ความรักที่อยู่ข้างหลังมันกลับ standby ให้เราได้อะมันเหมือนยืนหยัดให้เราได้อะแล้วมันเหมือนมอบโอกาสในตำแหน่งที่6คือมันเหมือนมอบโอกาสมอบสิ่งดีๆมอบหนทางข้างหน้าให้คุณน่ะ นะคะ เนี่ยในช่วงจังหวะของครึ่งปีหลังนะคุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการเงินกับความรักเข้ามาเปรียบเทียบ นะคะบางทีคุณก็รู้สึกว่าเหมือนอยากหาคำตอบว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆคืออะไรครอบครัวความรักความสำเร็จการเงินนะบางทีมันต้องเลือกมันคงไม่ได้มาทั้งหมดแบบเดียวกันนะในช่วงของเดือนมิถุนาเนี่ยที่คุณดูผู้อ่านนะเป็นไปได้ดีที่สุดเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ พระสังฆราชเนาะ ได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสมีเวลานะคะเพื่อนๆให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ปู่พระพิฆเนศไปไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะคะปู่ศรีสุโธก็ได้ ปู่ พระพรหมสีหน้าก็ได้ ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เลยยิ่งดี เพราะตัวคุณนะคะเหมาะแก่การที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับร่างประทับทรงประทับตัวประทับบ้าน เพราะอะไรคะเพราะประทับขนาดนี้แล้วดวงโชคลาภมาขนาดนี้ผู้อ่านเชื่อว่าคุณคงไม่ได้คาดหวังในเรื่องของครอบครัวมากนักสักเท่าไหร่ นะคะแต่คุณคาดหวังความสำเร็จงานกับเงินน่ะเป็นอย่างมากน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปแล้วนะในเดือนนี้เลยเดือน อะไรอะ เดือนมิถุนาคือเดือนนี้ที่เรากำลังดูกันเนี่ยกำลังเข้ามิถุนาเนี่ย นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เขากำลังรอให้คุณไปถ้าคุณไปเชื่อไหมว่าเนี่ยมาเลย นะคะ กรกฎาสิงหา งานคุณมาเต็มๆเลยอะนะคะงานคุณมาเต็มๆเลยตำแหน่งที่4ของคุณได้9ไม้เท้าเนี่ยไม่ว่าคุณกำลังลังเลเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่ เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักลังเลจะอยู่จะไปลังเลจะเปลี่ยนงานหรือเปล่าจะไปทำงานใหม่หรือเปล่าอยากได้งานใหม่หรือเปล่าไปทำธุรกิจใหม่หรือเปล่าหรือจะทำอะไรดีหรือเปล่าเนี่ยไปเลยค่ะ ไปแล้วคุณจะได้คำตอบ อยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยนแถมได้เงินดีกว่าที่เก่า อยากย้ายที่อยู่ก็จะได้ย้ายและได้งานใกล้จากที่อยู่ใหม่ที่คุณจะได้ย้ายบางคนไปถึงต่างประเทศ บางคนไปศึกษาไปเรียนต่อต่างประเทศแถมได้งานที่ต่างประเทศด้วย แถมเป็นงานที่มีความมั่นคงด้วยตั้งแต่เดือน กันยาไป คุณมีโอกาสได้งานที่มั่นคง ถ้าคุณกำลังลังเลในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณเริ่มทำงานแล้วผู้อ่านมองว่าประมาณเดือน กันยาตุลา คุณมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมท ได้รับการแต่งตั้ง ได้รับการ เลือกตั้ง ได้รับการ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ทำงานราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์หมอพยาบาลต่างๆ รัฐวิสาหกิจต่างๆ คุณมีโอกาสที่สอบติดข้าราชการ มีโอกาสที่จะได้ไปรับงานราชการต่างจังหวัด ที่ใหม่ ที่ใหม่ ไหมคะ มาละ มาอีกแล้ว พระสังฆราชมาอีกแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอีกแล้วค่ะ ราชินีเหรียญเห็นไหมคะ ถ้าคุณไปไหว้เนี่ยราชาเหรียญทับตัวราชินีเหรียญมา การงานการเงินของคุณมาพร้อมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ครึ่งปีหลังถ้าคุณมองในเรื่องของการเปลี่ยนงาน มีโอกาสได้เปลี่ยนสูง และแถมมีโอกาสได้ทำบริษัทที่คุณได้หยิบยื่นด้วย มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์และได้งาน อาจจะเป็นงานที่ต้องเดินทางนิดนึงนะคะ อาจจะไกลบ้านนิดหน่อย นะคะ จะมีคนที่เขาอาจจะแนะนำคุณมาก่อนก็ได้ นะคะ ไม่ต้องไป คุณอาจจะรู้สึกกำลังเสียดาย งานที่ทำปัจจุบันกับงานอื่นที่จะได้รับ ถ้าคุณพร้อมจะเดินหน้า คุณก็มีความสำเร็จมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ King of Gabriel หรือว่าราชาไม้เท้า ถ้าคุณลังเลอยู่วันนี้ ตัดสินใจได้เลย เพราะอะไรคะ ราชาถือไม้เท้ามา ยังไงคุณก็มีโอกาส เขาเรียกว่าโอกาสที่มาถึง มันอาจจะสร้างโอกาสที่สำคัญที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไรคะ กรกฎาสิงหาได้10เหรียญ โทษทีค่ะ 10ไม้เท้า นี่คือคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่เลยนะ มาด้วยราชาไม้เท้าขนาดนี้ โอกาสที่จะได้งานตำแหน่งดีกว่าที่เดิม ตำแหน่งดีกว่าอันเก่า ไม่ใช่เดิม ตำแหน่งดีกว่าอันเก่าด้วย ราชาเหรียญมาแล้ว อัศวินถือเหรียญมาแล้ว นะคะ งานที่ใหม่ที่คุณไปได้คุณอาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงิน นะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าชาวราศีมีนลัคนามีน คุณเป็นคนที่มากความสามารถ ช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าคุณจะดีลงานต่อรอง สมัครงาน เซ็นสัญญา กำลังจะทำคู่ค้า กำลังจะทำการซื้อขาย กำลังจะลงทุนลงอะไรก็แล้วแต่ คุณจะอยู่ในช่วงจังหวะที่งานและธุรกิจของคุณคุณกำลังพิจารณาอยู่ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสต้องต่อรองในเรื่องของราคา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโปรเจกต์สัญญาดีลเลอร์ นะคะ ค่าคอมมิชชั่น ผลประโยชน์รายรับรายได้ ค่าสนับสนุนต่างๆ คุณอาจจะต้องมีการได้ต่อรองได้เจรจาในเรื่องของการเงิน แต่เชื่อเหอะว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นขนาดนี้ การเงินขึ้นขนาดนี้ ชาวราศีมีนลัคนามีน ทุกๆการเจรจาต่อรอง ให้ สวดมนต์ก่อนออกจากบ้าน สวดคาถามหาลาภ สวดคาถาเมตตามหานิยมให้ตัวเอง นะคะ ค่อยออกจากบ้านไปต่อรองไปเจรจา นะคะ แล้วจะเป็นผลสำเร็จในการต่อรองคุณจะพบเจอทางออกร่วมกัน และคุณก็จะเป็นต่อการต่อรองครั้งนี้ คุณจะมีคนที่เขาหยิบยื่นข้อเสนอและค่าต่อรองให้อย่างสมเหตุสมผล และคุณก็จะค่อนข้างพอใจกับสิ่งนี้เพราะได้2ถ้วย มันต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างเกิดขึ้น และคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างพึงพอใจในผลลัพธ์ที่ได้ นะ มาละ perspective ก็จะคล้ายๆ Hangman ตรงที่แบบว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเสมออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอย่างที่ผู้อ่านเคยพูดถึงว่าหากคุณกำลังลังเลในเรื่องของการจะเปลี่ยนงานในเรื่องของการจะเสียดายงานเก่างานใหม่ก็มาจะมีอะไรไหม มันจะมีการแลกเปลี่ยนและสิ่งที่มันรออยู่นะคะ มันดีกว่าเสมอ นะคะ There's a better way ยังไงมันก็มีทางออกที่ดีเสมอให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน หากคุณกล้าที่จะเปลี่ยน dare to be different กล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะแตกต่าง ยังไงซะก็ประสบความสำเร็จ ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ นี่ไหมคะ การเริ่มต้นเห็นไหม ก็อ่านมองว่ายังไงซะชาวราศีมีนลัคนามีน คุณยังไงก็ต้องได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่ ไม่มีความจำเป็นว่าตัวคุณจะต้องไปสมัครงานใหม่นะคะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ สาขาใหม่ๆ ฝ่ายงานสายใหม่ ทีมใหม่อะไรใหม่ องค์กรใหม่ ที่คุณอาจจะต้องไปเติบโตกับทีมนั้น ไปสร้าง team builder เอง ไปอยู่ทีมใหม่ ไปสร้างแขนขาตัวคุณเอง โดยบริษัทอาจจะเป็นคนจัดแจงตรงนั้นไปได้ ตรงนั้นตรงนี้ไว้ให้คุณก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นต้องเป็นงานใหม่ แต่ถ้าเป็นงานใหม่งานตรงนี้บอกเลยว่าเป็นงานที่สร้างคุณค่าและโอกาสให้กับชาวราศีมีนมากๆ ในเรื่องของโอกาสการเติบโต เม็ดเงินมันรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เริ่มต้น มันต้องหนึ่งล่ะ ถ้าไม่มีใครสนับสนุนเสนอคุณมานะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณไม่ไป มันจะต้องมีคนมาเสนอมายื่นเงื่อนไขให้คุณ มันถึงได้มีการเจรจาและไปกันแนวทางนี้นะ ผู้อ่านมองแบบนั้น มันเป็นทรายที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีที่ผู้อ่านมองเห็นนะ ที่ผู้อ่านรู้สึกได้นะคะเพื่อนๆ อะไรร่วง ราชินีถือ ไม้เท้า เนี่ย คุณอยู่ในจุดที่ต่อรองและประสบความสำเร็จ รอเลยและรอโชว์ศักยภาพความสามารถตัวเองได้เลย เพราะเขามั่นใจว่าชาวราศีมีนและลัคนามีนนั้น คุณยังไง ที่เขาให้ ที่เขายอม เพราะเขามองว่าเป็นมีน ที่เขายอมเพราะเขามั่นใจและศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ชาวราศีมีนจะให้เขา ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนผลประโยชน์ คุณภาพของงานที่จะได้เนื้องานที่ได้มันต้องคุ้มค่านะคะมันต้องคุ้มค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนและคมีนคะถ้าคุณยังอยู่ในช่วงจังหวะลังเลยังอยู่ในช่วงจังหวะที่เอ๊ะจะเอาไงดีจะเดินหน้าจะถอยหลังจะไปไหนดีเรื่องงานธุรกิจเดินหน้าเลยลุยเลยค่ะ เดินไปสัมภาษณ์นัดสัมภาษณ์นัดคุยงาน เราสามารถคุยไปจนถึงการเจรจาต่อรองเงินเดือนได้เลยส่วนว่าเราจะดีลกับเขาว่าทำไม่ทำ เราสามารถกลับมาคิดที่บ้านได้และอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะช่วยดลบันดาล นะคะคุณจะมีความฝันที่ รู้สึกแปลกไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือข้ามฟากมีงูมีช้างมีเสือขึ้นเครื่องบินเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งสิ่งแปลกใหม่ที่คุณจะได้รับในอนาคตและผู้อ่านเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้ในการรับงานหรือไม่รับงานนั้น การเงินพูดแล้วผ่านไปแล้วคือดีมากๆอย่างที่บอกจะมีคนเอาเงินมาให้หาไม่ได้อีกแล้วที่ใครจะได้เหมือนชาวราศีมีนยิ่งถ้าใครนะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของเด็ก อาหารเด็กเสื้อผ้าเด็ก ของกินอะไรที่ในโรงอาหารของเด็กหรือไปทำบุญเกี่ยวกับเด็ก จะบอกเลยว่า ชีวิตของชาวราศีมีนถ้าใครทำแบบนี้อยู่นะดวงคุณจะขึ้นมากๆหรือถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องรางของขลังสายกำไรข้อมือสายมูต่างๆเช่าพระเช่าต่างๆ คือดวงคุณปังอ่ะ เพราะอะไรเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าหายิ่งคุณทำบุญมันยิ่งเสริมบารมีนะคะบอกเลยเนี่ย คือดวงของคนจะมีบารมีอันสูงสุดโดยเฉพาะผู้ชายนะ ผู้ชายในวัยตั้งแต่30ขึ้นไปผู้อ่านพูดเลยว่าดวงของคุณจะไม่มีทางอับจนจะขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารจะขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าเจ้านายคน นะคะจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จยิ่งถ้าใครเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการแล้วเราก็ยังไงดวงโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะไปไหนก็จะมีคนนับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือชาวราศีมีนลัคนามีน นะคะยิ่งใครก็ตามใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบอกเลยว่าโอกาสขยับขยายตัวเองโอกาสที่จะได้ มีอะไรใหม่ๆให้ได้ทำได้ตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นการทำช่อง ต่างๆในการเสนอสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองอยู่งานที่ตัวเองทำนะคะเพื่อนฝูงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะไพ่ Page of Wands นี้ บ่งบอกแบบนั้นตัวคุณจะแบบมีอะไรอันล้ำค่าแค่มันอยู่ในมือคุณว่าคุณจะทำไหมเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาแล้วนี่จะมีคนนำเงินมาให้คุณเงินจะเข้าบัญชีแบบไม่รู้ตัว นะคะ เงินจะเข้าบัญชีไม่รู้ตัว ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง เงินทับตัว ชาวราศีมีนจะได้แฟนรวย ราชาเหรียญทับตัว จะได้แฟนรวย จะได้สามีรวย จะได้คนรวยๆมาเปย์ คนที่แต่งงาน คนที่อยู่กันด้วยกันมานาน จะมีโอกาสได้มีเจ้าตัวน้อยนะคะ ถ้าคุณไปขอเจ้าตัวน้อย มีโอกาสได้เจ้าตัวน้อย ใครที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาคราวนี้แหละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรัก การมีคู่ครอง การมีลูก การได้ค่าสินสอดแต่งงานอยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนอาจจะแต่งงานในศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือเข้าโบสถ์ หรือเขาเรียกว่านิมนต์พระมาที่บ้านแต่งงานแบบอันนี้ค่ะ อุ้ย change your life เห็นไหมคะ ครอบครัวเปลี่ยนชีวิตคุณ คุณจะมีโอกาสแต่งงานแบบฟ้าแลบ อาจจะ ถ้าใครยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งตั้งครรภ์ คุณอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วแบบไม่ได้พร้อมที่จะตั้งครรภ์ อาจจะได้ตั้งครรภ์นะ แล้วคุณอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของสุขภาพ ระวังให้ดีๆ ระวังให้ดีๆ เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ แต่การแต่งงานแล้วเป็นยังไง นี่เลยค่ะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ครองของคุณ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีมีนอาจจะได้แฟนที่แก่กว่า อาจจะเป็นแฟนที่แก่กว่า อาจจะเป็นแฟนทางไกล เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างถิ่น เป็นคนไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน เป็นคนที่มีนิสัยอายุ มีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็เป็นคนที่รักชอบเราอยากอยู่กับเรา แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของการแต่งงานนะคะ อาจจะอยู่ด้วยกันไปเลยอะไรเงี้ย คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี คนคนนี้เป็นคนที่สามารถ เขาเรียกว่าดูแลเราได้ ให้โน่นให้นี่เราได้ เป็นคนที่มี เขาเรียกมีพร้อมแล้วอ่ะ The Sun อุ๊ย คุณพระ เพื่อนๆคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ไม่อยากจับเลยขอสับบ้างดีกว่า คุณได้คู่ที่ดีมากเลยนะ ชาวราศีมีน ได้คู่ที่แบบรักคุณมาก เอาอกเอาใจคุณมาก ดูแลคุณเก่ง แม้คนโสดนะคะ คุณจะได้คู่ที่แบบมีคนเป็นคนที่แบบว่าคือรวยอ่ะ เป็นคนรวยที่เข้ามาชอบ เป็นคนรวยที่เข้ามาหา เป็นคนที่มีเงินพร้อมทุกอย่างที่จะพร้อมเปย์กับชาวราศีมีนลัคนามีนน่ะนะคะ คนนี้เป็นคนที่สามารถปกป้องดูแลคุณได้ เป็นคนที่เอาใจคุณเก่ง ทะเลาะกันเขาจะเป็นคนง้อคุณก่อน เป็นคนที่แบบอารมณ์ดี เป็นคนง่ายๆ เป็นคนที่คืออะไรก็ได้ อย่างที่บอกอะ ทะเลาะกันคือเขาจะง้อคุณก่อน ง้อคุณก่อนเสมอ The Emperor จบสักที เนี่ยค่ะ ไม่ต่างกันเลย The Emperor คนเนี้ย พรั่งพร้อมทั้งธุรกิจการงานการเงิน เป็นคนที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่เป็นนักคิดนักวางแผนทั้งการเงินการงานชีวิตอนาคตข้างหน้า คุณมีโอกาสจะได้เจอเขาแน่นอน คนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุ แก่กว่าอายุมากกว่าชาวราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นคนทางไกลได้ อาจจะเป็นคนผ่านจากการแนะนำเพื่อน หรืออาจจะผ่านการสื่อโซเชียลก็ได้เป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผู้ชายจะเจอแบบไหน ผู้ชายจะเจอผู้หญิงที่อายุมากกว่า ผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายที่อายุมากกว่า คุณจะไม่เจอคนอายุน้อยกว่า ไม่งั้นคุณเองอ่ะต้องเป็นคนที่แก่กว่าเขา แก่กว่าเขาหลายปี เพราะฉะนั้นโอกาสชาวราศีมีนได้เจอคนรักไม่ได้เจอ แต่เป็นคนที่พร้อมเปย์พร้อมให้ พร้อมดูแล พร้อมปกป้อง ทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้ว นะคะ คนนี้แค่เขาอาจจะมีนิสัยเหมือนผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่คอยเล่นเป็นเด็กกับเราตลอดเวลาขนาดนั้น แต่เป็นคนที่ไปในเชิงที่ดีมากกว่า ขออีกสัก3ใบสุดท้ายอยากจับมาก ราศีเมษ ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีเมษ ราศีกัน ราศีพฤษภ เป็นคนที่ไหน เนี่ยเห็นไหมได้6ถ้วยอ่ะ ยังไงก็ได้คนที่อายุมากกว่านะ <laughs> อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยนะคะ อีกสักหน่อย ไพ่ร่วง เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคง ยังไม่ออกว่าเป็นคนที่ไหน เป็นคนจากดาวอังคาร พูดผิดนะคะ เป็นคนที่เป็นคนดวงแข็ง เป็นชาวราศีตุล เป็นคนทางไกล เป็นคนทางไกล เป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว เป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว และตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอิสระแล้ว แล้วก็อยากมีชีวิตครอบครัว เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกล ไม่ใช่เป็นดาวอังคารนะ แค่ change your life มันจะเป็นดาวอังคารเฉยๆ จะเป็นคนแข็งๆ จะเป็นดูข้างนอกแข็งๆ แต่ข้างในเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนไม่แสดงความรักออก แต่จะเป็นคนที่เอาอกเอาใจเป็น ยังไงก็ได้อะไรก็ได้ แค่เป็นคนพูดน้อยๆ เป็นคนพูดน้อยนะคะ และ The Sun คือบ่งบอกมาก คือคุณได้เจอคนที่ดีมากๆ ชาวราศีมีนลัคนามีนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ที่คุณเจอผู้อ่านเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ผู้อ่านขอกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับดูไพ่ไว้นะคะ ใน playlist สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ยังไงก็สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ